No, I'm not alone. I know I'm not alone.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่น LINE Rangers แล้วก็ติดตามช่องของผมอยู่ด้วยนะครับ ก็มีหลายคนถามผมมาว่าพี่อยู่ชั้นไหนแล้วในหอคอยอนันต์ผมอยู่ชั้นที่ 50 แล้วนะครับ ก็เล่นจบแล้วนะครับ มาเดี๋ยววันนี้จะ พาไปตี guild เร็ว guild raid นะครับมาดูกันนะครับว่าจะ ตีทันหรือเปล่าก็กิลผมก็จะเลเวล10 แล้วนะครับ ก็มาได้นะครับ ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับ180 คนโอ้โหเนี่ยนะฮะเราจะมาแย่งกันตีในกิลของผมกันนะฮะผมว่าหลายคนอาจจะเคย มี moment แบบว่าหรือมีสถานการณ์แบบว่าแย่งกันตี guild raid นะดูสิ เดี๋ยวให้ดูแชทนะครับ สักครู่เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าอาจะมาแล้ว แต่ว่าเขาคุยกันตอน บ่าย 1:50นะฮะตอนนี้มันก็ประมาณเท่าไหร่วะ นานแล้วว่ะ มาครับ16 วิ15 14 13นะครับ มาแล้วกดเข้าไปรอเลยโดยผมจะใช้ทีมนี้นะครับ ซึ่งก็ลองเอาไดโนเสาร์เข้ามาดูนะครับ มาดูกันนะ ว่า มันจะเป็นยังไงมา โตตีเลยครับ นี่เป็นไงฮะทันนะครับ มาดูกันว่าจะใช้กี่ไม้นะครับ เพราะว่า Diver R หรือนักดำน้ำ R เนี่ยมันตียากนะครับใครไม่เคย ไม่ลองตีก็ไม่รู้นะฮะ ใช่ตียากจริงๆ โอ้โหดูสิ โอ้โห กองหลังผมนี่ไปหมดเลย มาปล่อยแชมเปญเน้นแชมเปญนะครับเพราะว่าแชมเปญเนี่ย skill มันดีเลยคล้ายๆกับอันฟองอุ้ยติดแล้วครับ ติดแล้วเย็ดแม่ ติดแล้วครับผม โอ้โห ติดว่าไง ตายหรือเปล่า ตายหรือเปล่า เอ้ยเฮ้ยอ้าวหยุดซะงั้น โอ้โห เสียดายนะครับ โอ้โห19 วิ14 13มาต่อ 13แล้ว12 11 19เอ้ยเร็วๆดิเฮ้ยมันติดตัวไหนอยู่วะเนี่ย เฮ้ยติดตัวไหนวะเฮ้ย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  yes เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย yes yes ชนะนะฮะ <laughs> เกือบไม่รอดนะฮะ ได้ damage ไป106แสนนะครับ6แสนล้าน106แสนล้าน <laughs> เกือบไปแล้วนะครับ5ดาวนะเลเวล25นะครับ มา <laughs> ก็ใช้ทีมเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็ ยังไงมารับของขวัญกันนะครับ เนี่ยตีคนเดียวเลยเขาคงจะด่าผมมากเลยพี่ไม่แบ่งเลยอะไรอย่างงี้โหขออภัยด้วยนะครับ ก็มารับของกัน ปังโอ้โหได้ 11,000 นะมาดูกล่องที่2กดรัวๆเลยครับ กดรัวเลย เห็นไหมได้ของ6ดาวด้วยนะครับนี่แหละหาเกียร์ง่ายๆครับถ้าตีกิลเหรดตายนะครับก็ เขาขอดูอะไรอีกวะอ๋อขอดูทีมป้องกันใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูนะครับพี่ครับขอดูทีมป้องกันพี่หน่อยครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เนี่ยเลย นี่นะครับทีมป้องกันของผมนะฮะ นี่ผมใช้อย่างนี้เลยนะครับดูติดเกียร์แบบนี้นะครับ หลายคนเอาผมไปช่วยอาจจะไม่ชนะนะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนเกียร์ของแชมเปญด้วยนะฮะติดเกียร์ตามนี้เลยนะครับทีมป้องกันผม ก็ใช้ได้นะครับมีชนะบ้างแพ้บ้างก็ ตามน้ำกันไปนะก็กิวผมนะชื่อกิวว่า Be The Bird นะครับก็มาได้นะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุก24ชั่วโมงเลยผมก็ เตะคนออกเรื่อยๆนะครับเนี่ยฮะดู เนี่ยนะครับเขาคงจะด่าผมกันเพียบเลยนะเห็นไหมครับตรงแชทข้างบนเลยนะครับก็ กฎมีอยู่ว่าใครไม่ล็อกอินเกิน3วันนะฮะเตะ ก็มาดูกันนะฮะว่าจะมีคนไม่ล็อกอินเกิน3วันหรือเปล่า ผมว่าไม่มีนะเพราะว่าเข้ามาเตะเรื่อยๆอยู่นะเห็นไหม3วันนะฮะ3วันก่อนก็คือยังไม่เลยกำหนดนะครับแต่ถ้า4วันก่อนนี่เตะแน่นอนนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับก็อย่าลืมมาเยี่ยมชมหรือมาเที่ยวก็ได้นะครับก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ช่องผมด้วยครับเจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ